พุทธังโหม
พุทธังโห
ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบคุณย่า ขอบารมี วีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจ ของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรีรำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทิน
ค่ะเทินแล้วกราบลงค่ะ เราฟังเสียงแตรนะคะ เงยแปลงที่สองมือแล้วค่ะ ไปหน้าเทียบมือประสานไว้ที่หน้าตักนะคะ พักส้นแล้วนะ เข่าซ้ายยืน ตึงตึงตึงหนึ่ง ไป สอง ขวา ซ้าย จีบม้วนหนึ่ง ขวา ซ้าย จีบม้วนสอง ขวา ซ้าย จีบม้วนสาม ขวา ซ้าย จีบม้วนสี่ ขวา ซ้าย จีบม้วนห้าหน้าตรงหนึ่ง ตั้งมือจีบ สองมือไหว้สองขึ้นหนึ่ง สองค้างไว้หนึ่ง สองลดมือลงหนึ่ง สอง หนึ่งลอกแก้วสองขึ้นหนึ่ง สองค่อยๆลดลง สองขึ้นหนึ่ 1 2 1 2ตั้งมือไว้ก่อนนะ1จีบ2ขึ้น1 2เปลี่ยนข้าง1จีบ2ตั้ง1 2 1จีบกลางอก2กลางมือออก1 2 3 1 2กลางมือออก1 2ขวานะ จีบขึ้น1 2ค่อยๆหันซ้าย1 2เตรียมนะ1จีบ2ขึ้น1 2หน้าตรง1 2สมัย1เปลี่ยนเอียง2 1จีบ2กลางออก1และ2ลอแก้วนะ1จีบ2ค่อยๆม้วน1เอียงขวา1 2ค่อยๆเลื่อนไปทางซ้าย1จีบ2ม้วน1 2 1กออก2ม้วน1แขนตึง2เปลี่ยนข้าง1จีบ2ม้วน1แขนตึง2ไว้2ค้างไว้1 2เปลี่ยน1 2ค่อยๆหันขวา1มือยังพนมอยู่นะค่อยๆจีบ1 2 1 2 1 2หน้าตรง1 2 1 2โบย ค่อยเชิญ ตั้งมือ ค่อยๆเชิญ หันหน้าตรงนะ เอียงอยู่นะเหมือนเดิมนะ จีบ ม้วน ค่อยๆเปลี่ยนมือ จีบ ม้วนเปลี่ยนเอียงพร้อมตั้งมือ ไหว้พรหมสีหน้า1 2พิสมัย1 2สอดสูง1 2บัวชูฝัก1 2ตั้งมือ1ไหว้ สองขึ้นหนึ่ง สอง หนึ่งและสอง พร้อม ทันไหมเอ่ย วางมือไว้ที่หน้าตักนะหน้าขานะคะ พร้อมนะ ขวา หนึ่ง สองขวา สาม สี่ และ ห้ารวมมือ ไหว
บวงสร้ วงสดุดี
ไหว้บน
สวงสดุดี
ไหว้กลาง
ยอดนารีสีเมืองไทย
ไว้มือขวา
ยาโบผู้ชาญชัย
ไว้ขวา
ยา โบผู้ชาญชัย
ชี้ซ้าย
อ บายข้าไพรี
ตวัด รอบแก้ว
ผู้กล้า
เหมือนเดิม
นำปวงชนผู้กล้า ราปัญญาด้วยใจ
และเปลี่ยนตั้งวงนะตั้งซ้ายหนึ่ง ยืนยุบ ยืดยุบ ยืดยุบเปลี่ยนยุบ ยืดยุบยืดยุบยืดยุบเปลี่ยนยุบ ยืดยุบ ยืด ขวานะ
ด้วย สะเนสาว
ก้าวซ้ายเอียงขวาเอียงขวาเอียง
เล สะเนสา วอริ ลาวแตกแยกราน
ซ้าย ปัญญาไว้ขวา
ปัญญา เป็นอาวุธ
ไว้มือขวา
ปัญญา เป็นอาวุธ
ก้าวเท้าขวา
ยุทธ
เปลี่ยนเอียง
สุดเชี่ยวชาญ
ขวาฉลาด
ฉลาดและอาจหา
ฉลาดเปลี่ยนด้าน
ญ ฉลาดและอาจ
ปกป้องข้างบนเลยนะ
ป้อง
แขนตึง
บ้านไพรี
รับหนึ่ง แตะไป แตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะและหนึ่งสองสามแตะ
ปวงหาบรรดาลาน
ตั้งมือ ตั้งมือ
ปวงหา
สี่
บรรดาลาน
โก
บำเพ็ญทานบารม
ย ไหว้บี น
บวงสรวงดวงชีวิ
ไหว้กลาง
ต สวงดวงชีวิต
ปรีให้ท่านขวานะ
นี้ให้ท่าน พิมานแม
ขอพรซ้าย
น ขอ พรวอนยาท่าน
ขอพรขวา
ขอพรวอนยาท่าน
จีบกลางอกกลางมือออก
สมสุขแส
รับกล่างกลางสูง ล่างกลางสูง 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 ล่างกลางสูงและ ล่างกลางสูง
ราชสีมาเมือง
ชี้ขวา ชี้ซ้าย
ราชสีมาเมืองเม
ตั้งมือ
นสวรรค์
จีบเข้าอก
บ้านของเฮา
ชี้ขวา
ศัตรู ผู้ใดหาร
ชี้ซ้าย
ศัตรู ผู้ใดหาร
ตวัดมือ
มารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว
เอียงตามขาเลยนะคะ
ไม่ถอยมันเพียงก้าว
ก้าวขวาจีบขวาม้วนม้วน ครึ่งวงกลมแตะไป แตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะและหนึ่งสองสามหยุด
หญิงไทยใจกำแหง
หันไปทางซ้าย
หญิงไท ยใจกำแหง
ดาบก็แกว่ง
ดาบก็แกว่งเปลก็ไกว
โยหน้าโยหลัง
สู้ศึก ไม่หวั่นไหว
หนักหน้า
สู้ศึกไม่
หนัก
หวั่นไหว
หลังจีบด้านข้างซ้าย
เกียรติก้องไกล กระเดื่องดิน
หลังสาว
สาวชาวโค
จีบกลางอก
ราช
จีบที่หัวเข็มขัด
หลานสาวชาวโคราชมาด้วย
จีบซ้ายวางขวา
ราชประหาร
ไหว
บูช้ามาริน
ไหว้บ
บูชา
นลงกลาง
มาริน โปรดยกยินช่วยอวยชัย
ซ้าย สัพพมงคลขวา
สัพพมงคล
สัพพมงคลซ้าย
สัพพม งคล
จีบกลางอก
ขวัญ บันดาลให้สุขใจ
เตรียมสัพพทุกโศก
พาทุกโศกทุกโศก
ชี้
โรคภัย
ประสานมือ
สัพพเคราะห์จงเหือด
ผายออก
หาย
ค่อยๆไล่แขนไปที่ปลายข้อมือ
อันตรายอย่าแผ่วพา
นะคะ
น
ตึง เท้าชิด รอฟังดนตรีนะ ไป หนึ่งสองสามยักไหล ยักไหล ยักไหลเคล้า
ราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนัก
เคล้า ในอำเภอล่าง
โคราชนี้มีความรักให้กับคนทั่วแผ่นดิน
บ น นับหนึ่งเคล้า
หากใครผู้ใดมาเยือนถึงเรื่องเขาน้ำมีกิน
เคล้า ในอำเภอล่าง
ทานใจ ไหลรินไม่มีวันสิ้นเหือดหาย
บ น นับสองเคล้า
ลองดูหัวใจของคนบ้านฉัน
เคล้า
โคราชไม่ขาดไม่แคลนนี่คือดินแดนหญิงเก่งชะกัน
ในอำเภอล่าง บน
โคราชนี่ยอดที่สุดเมืองสาวมังคุดดังทั่วโลกกัน
นับสามเคล้า อ่ะมโหร
เมืองีหญิงตาผ้าไม่ดีนี่มีประวัติ
หนึ่ง สอง
คำขวัญของเมืองโคราชมีโคราชอาหารสำคัญ
สาม สี
ป่ราสาทหินเมืองพิมายสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์
ห้า หก
ด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินปั้นชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชื่นใจ
เจ็ด แป ด เก้าเอียงค่ะมือยาว
เรามีไม้กลายเป็นหินมรดกทั้งสิ้นในแผ่นดินไทย
10 11เอียงมือยาว
มีรองนางงามจักรวาลสาวบ้านฉันดังลั่นไป
12 และ หมด 13ครับ
ไก ล
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12และ หมด13บ
โคราชคนสวยรูปสำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวอำเภอเมืองงามประเทืองแม่สาวนนไทย
น บ น อาย อาย นับหนึ่งบ
ไทยไลคือพระทองคำ
น บ
ของคำสาวงามพิมาย
น อาย
บาดเหลื่อมบัวลายก็สวยบาดใจเสียจังแก้มสนาวนางงามตา
อาย นับสองบ น บ
เมืองคงหน้าตาคมคายแม่สาวบัวใหญ่เหมือนนางพญา
น อาย อาย
นอนสูงไม่มีใครแซงปล่อยให้นมแดงงามแข่งสีดา
นับสามบน พร้อมนะ
ประทายห้วยแถลงสวยร้อนแรงจริงนาพุ่มพวง
หยุดไป ออกเข้าออกไป
พระเมนชัยถ้าใครได้ควงสาวชุมพวงงามเหมือนนำพา
หนึ่งสองหยุด ออกเข้าออกไป
จักราชงามบาดหัวใจ
หนึ่งสองหยุด
โชคชัยงามคลายท่าทาง
ออกเข้าออกไป
เมืองปักดันนาฉันสวยโสภาโสภี
หนึ่งสองหยุด ออกเข้าออกไป
สาวคอนบุรีสวยดีเหลือเกินเสริมสางเรือนร่างสดใสต้องยกนิ้วให้สาวจากสูงเนินน้องบุญมากน่ารักเสียจังรีบสาวบางอย่างยิ่งดูยิ่ง
หนึ่งสองหยุด ออกเข้าออกไปหนึ่งสองหยุด ออกเข้าออกไป หนึ่งสองหยุดรับ
เพลิ
หนึ่ง
น
สอง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12และ หมด10จ๋าไป
วัง
ห่มผ้า
น้ำเขียวที่ท่องเที่ยวมากมาย
ห่มผ้า หาลา
ปากช่องก็มีเขาใหญ่
นับหนึ่งห่มผ้า
ใครได้ไปจะเสร็จเพลิดเพลิน
ห่มผ้า
ถิ่นนี้ก็มีสาวงาม
หาลา
มากลำเศรษฐี
นับสองห่มผ้า
มีเงิน ยิ่งดูยิ่งเพลินช่างงามเหลือเกินเพลิดพริ้วแม่สาวสีเขียวลำตะคอง
ห่มผ้า หาลา นับสามห่มผ้า
อำเภอด่านตาวานยิ่งนักสาวเทพรัตน์ใครก็อยากจะจอง
ห่มผ้า หาลา
ทะเลสอสีจางแก้มแดงขาวสะแกแสงหนึ่งไม่มีสองน้องนางนางน้อยงามอ่อนช้อยผิวพรรณละเอียด
นับสี่ห่มผ้า ล่าง แตะ ล่าง บนสะบัด
อำเภอเฉลิมพระเกียรติสาวหน้ามนตำบลช้างทอง
บ น เอียงตามมือนะล่าง
ล้วนแต่ลานแม่ยาโม
ล่าง
มาโชว์ฉลำฉลอง
บ น
โคราชเรื่องรองหนึ่งไม่มีสองรองใคร
บ น ล่าง
เรารวมน้ำใจสามัคคี
ล่าง
โคราชไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คนดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยรวยน้ำใจลงมาเที่ยว
บ น บน ล่าง ก้าวเท้าซ้ายหนึ่ง
สี
สอง สาม สี่ วางมือแล้วก็เตรียมนั่งพับเพียบแล้วก็กราบคุณย่าขอพรตามอัธยาศัยจ้า หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมีสัญญาณเนาะสัญญาณ แล้วก็นั่งนะคะพักก่อนเนาะแม่เนาะ